สวัสดีค่ะ จอยจาก Joy Balloon นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีทำฐานลูกโป่งค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีลูกโป่งทั้งหมด 8 ลูกค่ะ ลูกโป่งยาวหรือลูกโป่งไส้ไก่นะคะ 1 ลูก แล้วก็ลูกโป่งฟอยล์ที่ต้องการ 1 ลูกนะคะ เริ่มกันเลย เมื่อเราสูบลูกโป่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอา 2 ลูกค่ะจับมาผูกกัน ต้องพยายามการทำนี้หนึ่งค่ะ หนึ่งเขามัดกัน เสร็จแล้วค่ะ เอา2บวก2ลูกนะคะ มาพาดกันแบบนี้ แล้วก็หมุน หนึ่งรอบ ได้แล้วลูกโป่งชั้นที่ 1 กับชั้นที่ 2 นะคะ เมื่อเราได้ลูกโป่ง2ชั้นแล้วนะคะ เราก็จับมาผูกกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาลูกโป่งยาวค่ะมาผูกที่คิตตี้แบบนี้ เสร็จแล้ว เอาไปใส่ด้านบนค่ะ กลับมาด้านหลังนิดนึง แล้วก็ผูก ขึ้นมา เรียบร้อยแล้วค่ะ